ประวัติศาสตร์ ปฏิวัติ ปรากฏการณ์ หล่อหลอมเป็นปิกอัพหนึ่งเดียวที่เป็นมากกว่าปิกอัพ New Isuzu D-Max The One and Only เป็นพื้นที่ความสุขไม่สิ้นสุด เป็นความแรงพร้อมลุยนอกกรอบ เป็นความแกร่งรับมือทุกสถานการณ์ เป็นพลังที่พร้อมระเบิดความมันส์ เป็นความอเนกประสงค์เปิดรับโอกาสใหม่ๆ เป็นความประหยัดที่สร้างกำไร เป็นความกล้าชนะทุกอุปสรรค เป็นตัวตนที่ไม่ซ้ำใคร กำเนิดจาก DNA ของ Isuzu ที่ตอบเกินทุกโจทย์การใช้ชีวิตมากกว่าครึ่งศตวรรษ New Isuzu D-Max The One and Only หนึ่งเดียวเท่านั้น